ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย ที่แอมจะไปถ่ายที่คอนโดที่แอมอยู่มาแบบนานมากๆ ใครที่ติดตามแอมคือแอมอยู่ที่นี่มา4 ปีกว่าแล้วว่าแล้วแบบแอมก็ย้ายออกแล้วว่าทุกคนออกแบบอ่ะ
10 นาทีอ่ะคุณยืมกี่แล้วฉันก็
ขึ้นห้องละจ้ะจบสระว่ายน้ำที่เนี่ยก็คือได้ feel แบบว่าเหมือนมา holiday สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันนะคะที่ช่อง Amy Kitiya นะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะแอบใจหายนะเพราะว่าจะเป็น vlog สุดท้ายนะคะที่แอมจะไปถ่ายแบบ ที่คอนโดที่แอมอยู่มาแบบนานมากๆนะคะก็คือ4 ปีกับ5 ปีนะคะเอาตรงๆถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามกันมาเนาะจะเห็น step ของแอมมากเลยตั้งแต่ step เรียนจบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจนแบบว่ามีลูกนะคะแล้วตอนเนี้ยแอมก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะตอนนี้แอมถ่ายอยู่ในบ้านนะแต่ว่าแอมอะยังไม่ได้ทำ vlog อยู่บ้านเลยใครอยากดูบวก1เม้นบวก1กันมาเยอะๆนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนนะคะไปที่คอนโดครั้งสุดท้ายแล้วก็จะพาไปดูว่าเฮ้ยคอนโดเวลาที่มันแบบเก็บเกลี้ยงไม่มีอะไรเหลือแล้วสภาพมันจะเป็นยังไงแล้วก็ facility ของคอนโดเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะซึ่งตอนนี้หน้าสดอยู่แอมจะเมาเรื่องหนึ่งคือเรานะคะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เลื่อน feed นะออนไลน์ตลอดเวลานะคะแล้วเราไปเห็นนะคะเป็นสกินแคร์ที่เราอ่ะใช้หมดไปหลายขวดแล้วแล้วก็นำเข้ามาอยู่ใน favorite ด้วยนะคะแบรนด์นี้นะเขาออกมาเป็นลายใหม่ล่าสุดนะคะที่มี Lady ปางเป็นพรีเซนเตอร์จ้า เดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาให้ดูนะคะนั่นก็คือพอนั่นเองทุกคนล่าสุดเนี่ยเขาออกมานะคะเป็นลายดีสีทองหรูหรา luxury แบบนี้นะคะซึ่งก่อนหน้านี้แอมนะคะเคยใช้เป็นตัวพรสีแดงก็คือรุ่นนี้เนาะแอมมาใช้นะคะตั้งแต่แบบซองนะคะไปจนถึงแบบขวดซึ่งแบบขวดแอมชอบมากทุกคนเพราะว่าใช้แล้วคือผิวแบบดีมากๆแต่ว่ารุ่นนี้นะคะที่เขาออกมาใหม่เนี่ยจะเป็นรุ่นนะคะ Pond's Firm and Lift นะคะ Age Miracle นะคะก็จะมีออกมานะคะทั้งหมด3อันนะแต่ว่าขอพูดนิดนึงนะคะซึ่งแอมอะลองใช้แล้วทุกคนเป็นเวลา4 สัปดาห์นะคะจะขึ้นรูปก่อนใช้ไว้ให้นะคะก่อนใช้เนี่ยก็จะแบบหน้าก็คือจะแอบกลมๆอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็แบบว่า หน้าช่วงนี้นะคะก็ตึงกระชับมากขึ้นนะแล้วก็จะให้ดูผิวสดใกล้ๆนะคะแบบที่ยังไม่ได้ลงสกินแคร์ใดๆนะทุกคนเดี๋ยวขอใช้ไปพูดไปแล้วกันเนาะอันแรกนะคะที่แอมจะใช้ในตัวนี้เขาจะเป็นตัว water essence นะคะตัว essence ของเขาเนี่ยก็คือจะบางเบานะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะคือชอบมากเอาตรงๆว่าช่วงนี้นะคะหลังจากที่คลอดน้องเนี่ยตั้งแต่ก่อนคลอดคือไม่สามารถไปทำ Thermage หรือแบบไปฉีดหน้าให้มันยกกระชับหรืออะไรได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเน้นเป็นสกินแคร์เป็นหลักเนาะเขาบอกเลยนะคะว่าถ้าเราอ่ะใช้เซตนี้เนี่ยก็คือจะได้ feel แบบว่าไม่ต้องไปร้อยไหมที่คลินิกรวมถึงให้หน้าเนี่ยตึงกระชับหน้า V shape กรอบหน้าเป๊ะนะคะภายใน4 สัปดาห์นะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยเป็นอันที่จึ้งมากและอยากจะให้ทุกคนดูมากนี่น้องเขามานะคะในลักษณะขวดแบบนี้ซึ่งมันสวยงามมากเขาเป็นตัว Double Booster Serum นะคะซึ่งเวลาที่แอมใช้ใช่ไหมให้ดูนิดนึงสังเกตนะคะว่าเนื้อของเขาเนี่ยจะมี2อันนะคะก็จะเป็นตัว Airy Serum นะคะกับตัว Glowing Gel นะคะ ซึ่งพอผสมกันแล้วค่ะ ทาผิวก็คือซึมเร็วนะคะ ที่สำคัญไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ช่วยแบบให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ตึงกระชับนะคะ ให้หน้าเด็กหน้าเด้งจนลืมอายุไปเลยค่ะ นี่ ส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ เซรั่มเขาก็จะมาเป็นแบบเซรั่มน้ำใสไปเลยหรืออะไรอย่างนี้ไปเลย แต่อันเนี้ยค่ะจะเป็นเซรั่มที่มา 2 ตัวใน 1 ขวด ก็คือดีงามพระราม 8 มาก แล้วก็มีการพัฒนาสูตรนะคะ มาจากสถาบันในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะ เรียกได้ว่าตัวนี้คือแบบปังมากๆ และแอมมาชอบเนื้อสัมผัสนะทุกคนคือมันดีงามมาก ชุ่มชื้นดีมากนะคะ แล้วก็เวลาทาเสร็จเนี่ยเราใช้พวกรองพื้นหรืออะไรก็คือไม่ทำให้รองพื้นเปลี่ยนสีแล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันกล่องเนี่ยจะเป็นแบบนี้ซึ่งแบบแอมบอกแล้วว่าลายเนี่ยเขาทำมา luxury มากๆเลยนะคะ ซึ่งด้านหลังเนี่ยเขาเขียนมาชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวขออ่านให้ทุกคนฟังนิดนึงนะเขาจะมีนะคะเป็นตัว Retinol C นะคะที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ มีเป็นตัว dipeptide ช่วยผิวเนี่ยยืดหยุ่นกระชับมากขึ้น มีนะคะเป็น niacinamide เขาก็จะช่วยนะคะให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็มีนะคะเป็นสารสกัดของสาหร่ายสีแดง ให้ผิวเนี่ยอิ่มน้ำอิ่มฟูมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูผิวเนี่ยเด็กแล้วก็เด้งนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากที่ลงเซรั่มไปแล้วเนาะแอมก็จะใช้นะคะ เป็นนี่เลยตัวครีมของเขาแอมก็จะทาให้ดูหนึ่งฝั่งก่อนนะคะ มันจะช่วยปรับให้แบบผิวเรากระจ่างใสมากขึ้น คือทาได้ทั้งหน้าทั้งตัวนะคะ ก็จะทาไปเลยนะ เขาจะมีกันแดดนะคะ SPF 30 นะทุกคน PA บวกบวกนะคะ สังเกตไหมคะว่าเวลาทาไปแล้วเนี่ยคือผิวมันจะกระจ่างใสนะคะ ขึ้น 1 ระดับนะ แล้วมีกันแดดในตัวเนาะ แอมก็จะทาอีกหนึ่งฝั่งนะคะ ลงสกินแคร์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไปแต่งหน้านะคะใน TikTok นะ แต่ว่าใครนะคะที่อยากลองเป็นพอไลน์นี้นะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เขาเนี่ยจะมีตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะคะ ซึ่งจะบอกเลยว่าใช้สารสกัดเนี่ยเข้มข้นจัดเต็ม แต่ว่าทาง่ายบางเบาแล้วก็เห็นผลจริงใน 4 สัปดาห์ เดี๋ยวแอมนะคะ ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันจ้า ตอนนี้นะคะก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว ซึ่งแอมจะบอกว่าทุกวันนะแอมจะมาไลฟ์ใน TikTok นะจ๊ะ สามารถ search กันได้คำว่า Amy kitiya คือฉันไลฟ์ตลอด และคือคนก็จะมาให้กุหลาบแล้วแบบหลายคนก็มาคลิกไลค์ซึ่งดูไลฟ์นี้ก็คือคนคลิกไลค์ปาเข้าไป 6,500 ปังมากพี่สาว ซึ่งลุคที่แต่งหน้าในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคประมาณนี้เลยนะคะ ที่เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูคอนโดกันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก็ไปเจอกันที่คอนโดเลยค่ะ ไปเลย มาแล้วจ้ะกลับมาเจอฉากเก่าๆที่ตรงนี้ที่เจอกันมาอยู่ประมาณ 4 ปีกว่านะคะ เรียกได้ว่าแบบค่อนข้างยาวนานเนาะแล้วก็ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ที่แอมจะถ่ายที่นี่นะทุกคนเพราะว่า เราจะไม่ได้อยู่ที่นี่กันแล้ว เราจะย้ายไปอยู่บ้านถาวรกันแล้วนะจ๊ะก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูห้องหลังจากที่เราอะย้ายของออกไปทั้งหมดว่าสภาพห้องตอนเนี้ยเป็นยังไงอะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ตั้งแต่หน้าห้อง ฉันเป็นสายมูตัวจริงเดี๋ยวจะให้ดูความตลกไปตามมา ตลกมากก็คือทุกคนจะเห็นไหมว่าเลข9มันอยู่ตรงนี้จ้ะแล้วก็มีทองเปลวแปะอยู่ ก็คือจริงๆอะห้องเนี้ยมันคือ 20/58ใช่ปะซึ่งเคยให้แบบคล้ายๆคนที่เขาดูฮวงจุ้ยมาดู เขาก็บอกว่าถ้าเกิดลงท้ายด้วยเลข8อ่ะดีนู่นนี่นั่นคืออยู่ห้องนี้แล้วรวยแล้วก็เป็นทิศที่แอมอยู่แล้วรวยทุกคนแต่แม่ก็ทักว่าถ้าเป็นเลข0จะทำให้เราใช้เงินเยอะนะอะไรประมาณเนี้ย แม่ก็เลย เอาทองคำนะคะแล้วก็เลข9มาแปะ จะเป็นเลขมงคลอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือสายมูที่แท้ทรูจริงๆอ่ะเราเข้ามาในห้องกันเลยดีกว่าค่ะมาเลยจ้ะโล่งมากเป็นยังไงจ๊ะ ย้ายของออกไปแล้วเรียบร้อยแอมมาชอบโซนตรงนี้มากที่สุดนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่า โดยส่วนตัวรู้สึกว่าการทำครัวแล้วมันมีแบบเหมือนคล้ายๆเป็นบาร์นั่งอย่างเงี้ย มันดูชิลมันดูแบบเป็นงานแบบว่าคล้ายๆแบบบ้านฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบมากแล้วก็ตอนแรกเนาะคือด้านเนี้ยค่ะจะเป็นสีแดงทั้งหมดนะคะก่อนที่เราอ่ะจะเข้ามาย้ายมาอยู่เนาะพอเราย้ายเข้ามาอยู่เราก็เลยเปลี่ยนสีห้องทั้งหมดเป็นสีแบบออกโทน ขาวๆเทาๆให้ห้องมันดูกว้างมากขึ้นนะคะแล้วโต๊ะที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะทุกคนมันไม่ใช่โต๊ะลายแบบนี้นะแต่แอมอะไปซื้อสติกเกอร์ลายหินอ่อนมาเว้ยถ้าเกิดใครที่จะแบบเหมือน renovate ห้องแล้วไม่อยากแบบเปลืองงบอะไรเงี้ยก็ลองไปซื้อได้เนี่ยมันจะเป็นสติกเกอร์แบบเนี้ยถ้าเกิดมาถ่ายใกล้ๆอะคือจะเห็นเลยว่าเป็นรอยสติกเกอร์อะแปะอยู่แบบนี้นะทุกคนอย่างห้องนี้ใช่ไหมคะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยเขาก็จะมีมาอยู่แล้วจะมีพวกตู้อบตู้อะไรแต่ว่าตั้งแต่เราย้ายมานะเราไม่เคยใช้อันนี้เลย เขาเรียกว่าตู้อบเหรออบพวกคุกกี้อบพวกของกินอะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่เคยได้ใช้เลยนะคะมุมนี้ก็คือกลายเป็นโล่งไปเลยหลังจากที่เราย้ายของออกนะคะคือไม่มีแบบของอะไรทั้งสิ้นคือหมดเกลี้ยงแล้วนะคะก็ ถือว่าแบบใจหายเหมือนกันเนาะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งที่แอมชอบมากนะคะที่แอมอะตัดสินใจมาอยู่คอนโดเนี่ยเพราะว่าอย่างแรกเลยคือเป็นห้องที่กว้างประมาณ80ตารางเมตรแล้วก็เป็น1ห้องนอนคือไปดูคอนโดมาหลายที่แต่บางที่เขาจะเป็น80ตารางเมตร2ห้องนอนซึ่งมันก็จะเป็นห้องเล็กๆ2ห้องอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกอึดอัดแต่ว่าที่นี่คือเป็นห้องนอนเดียวไปเลยก็คือกว้างๆไปเลยและอีกอย่างที่ชอบมากๆเวลาที่ตื่นขึ้นมานะด้วยความที่ คอนโดที่เนี่ยค่ะเขาจะเป็นแบบหน้าต่างบานใหญ่แสงจะเข้าดีมากแล้วก็เปิดมาคือจะเป็นต้นไม้แบบนี้เลยทุกคนเนี่ยพอตื่นมาปั๊บก็จะเห็นต้นไม้แบบนี้ซึ่งมันดูสดชื่นด้วยความที่เราอยู่กรุงเทพเนาะแล้วแบบมันจะไม่ได้ feel ตื่นมาแล้วเห็นเขียวๆอะส่วนใหญ่คอนโดส่วนใหญ่หรือบ้านส่วนใหญ่ก็คือตื่นมาแล้วแบบเปิดประตูมาคือเจอ
บ้านไปหมดหรือแบบเจอแต่คอนโดเจอแต่ตึกไปหมดหรือเป็นถนนอะไรเงี้ย
แต่ที่เนี้ยก็คือเปิดมาปั๊บก็คือมีเขียวๆเราก็เลยรู้สึกว่า มัน relax ดีแล้วมันก็ chill มากค่ะเดี๋ยวขออนุญาตอุ้มลูกแป๊บนึงเดี๋ยวพาลูกเข้ากล้องด้วยคุณถิงถิง say hello หน่อยสิคะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพิ่งตื่นแล้วค่ะ ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยัง ตื่นยังคะ ตอนนี้ถิงถิงทุกคน แบบทุกครั้งที่ลงรูปน้องก็คือจะมีหลายคนแบบเอ็นดูน้องมาก ตอนนี้นะคะ เด็กแก้มยุของเรากำลังจะเข้า4 เดือนแล้วไวไหม คือแอมอะเหมือนเพิ่งลงคลิปว่าแบบอ่ะฉันคลอดลูกแล้วนะ ตอนนี้น้องกำลังจะ4 เดือนแล้วนะคะ ซึ่งแบบการเลี้ยงเด็กก็คือไวมาก แล้วก็เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าแอมอะอาจจะไม่ได้ค่อยได้อัปเดตแบบเป็นคลิปวิดีโอเยอะๆเนาะ เพราะว่าเราก็แบบเลี้ยงลูกเราก็มีพี่เลี้ยงด้วยอะไรเงี้ย แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ อยากจะเป็น time อยู่กับลูกเยอะๆอะไรเงี้ย เพราะว่าลูกเป็นเด็กเขาเป็นเด็กได้ครั้งเดียวนะทุกคนเนาะ โอ้โห ชิลเวอร์ หาวนอนไปด้วย พี่ๆแอดมินคือรักมาก รักคุณถิงถิงมาก นี่ทุกคนดูความจิ้มลิ้มของเขา
แก้มนะ
น่ารักปะล่ะ อันนั้นเนอดูแก้มสิอ่ะไป เดี๋ยวให้ถิงถิงนะคะ พาไปดูห้องดีกว่าว่าห้องเป็นยังไง ซึ่งห้องนอนเนี่ยเราก็คือเอาแบบผ้าปูอะไรออกหมดแล้ว แล้วแบบฝั่งเนี้ยของห้องใช่ไหมถ้าทุกคนจำได้ก็คือมันจะเป็นพวกชั้นนะคะ เครื่องสำอางทั้งหมดนะ แอมก็เอาชั้นเนี่ยออกไปนะคะ เราก็คือเอาไปไว้ที่บ้านเนาะ เอาไปไว้ใส่ของ ส่วนตู้เสื้อผ้าก็เอาของออกหมดแล้วทุกคน สุดท้ายเราจะพาทุกคนนะคะ มาดูห้องน้ำคือห้องน้ำที่แอมชอบมากตรงที่ว่ามันจะเป็น bathtub แบบใหญ่มากทุกคน คือสามารถแช่กันได้2คนอะปกติแบบเวลาแอมแช่ใช่ไหมกับแฟนแอมก็จะแช่2คนแบบมันจะชิลมาก แล้วก็คือเป็นกระจกบานใหญ่แบบเนี้ย มันก็จะดีแบบดีมีความสุข แล้วก็จุดตรงเนี้ย ฉันก็คือแปะไว้เลย เพราะว่าอะไรรู้ปะ คำว่า grateful กับ positive นะคะ แปลว่าปิติยินดี แล้วก็เป็นอารมณ์เป็นบวกเนาะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครรู้ถิงถิงเนี่ย คนถามเยอะมากอ่ะเดี๋ยวขอเดินออกไปนอกห้องน้ำก่อนมาตามมา คือถ้าทุกคนอ่ะถามมาเนาะว่าแบบถิงถิงแปลว่าอะไรคะคุณแม่อ่ะถิงถิงตอบเขาไปสิลูก ถิงถิงตอบอย่าง ถิงถิงตอบก่อนรู้ว่าลูกชื่อลูกแปลว่าอะไร
โอ้พูดแล้วเหรอแปลว่าอะไรคะ
<laughs> คือจะบอกว่า ถิงถิงนะคะ เป็นภาษาจีนทุกคน ซึ่งแปลว่า be grateful นะคะ หรือว่าแปลว่าปิติยินดีนั่นเองนะคะ หรือว่าแปลอย่างได้ว่าแปลว่าสง่างามนะคะ ในภาษาจีนเนาะ ก็นั่นแหละ
ตาแป๋วมาก
เลี้ยงลูกอะเนาะ มันได้นอนน้อยแต่มันก็นอนนะ แต่ว่ามันก็มีความสุขมากๆเลยอะก็นั่นแหละวันเนี้ย พาทุกคนอะมาดูนะคะ ซึ่งฉันอะจะให้ดูความตลกเว้ย คือฉันพาแม่บ้านกับพี่เลี้ยงอะมาด้วย แล้วมันก็จะมีแบบเหมือนช่องช่องหนึ่งตรงห้องครัว ก็คือลืมเอาออกไป รู้ป่ะมันเป็นช่องอะไร แล้วตอนเนี้ยพี่เลี้ยงกับแม่บ้านก็คือตื่นเต้นมากเอาไปดูกัน <laughs> ดู ดูพี่เลี้ยงกับแม่บ้านตื่นเต้นมาก ก็คือฉันลืมเอาขนมฉันลืมเอาช่องขนมอันนั้นกลับไป แล้วทุกคนดู ก็คือเป็นขนมที่แอมชอบกินมากทุกคนนี่อันนี้เป็นขนมที่ฉันชอบมากจ้ะมันเป็นขนมญี่ปุ่นปะวะน่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือเกาหลีไม่รู้แต่แบบมันอร่อยมาก แล้วก็อีกโซนหนึ่ง โซนตรงนี้เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นที่สำหรับใส่แบบพวกซักล้างอ่ะก็คือ นี่ เป็นอะไรตู้เย็นไม่ใช่ตู้เย็น
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เป็นเครื่องซักผ้าไม่ใช่ตู้เย็นโอ้ยเบอร์ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปดู ไปดู facility ของที่นี่นะคะ หรือว่าแบบพวกที่อำนวยความสะดวก หรือแบบพวกสระน้ำว่าที่เนี่ยเป็นยังไง ซึ่งบอกได้เลยนะว่า สระว่ายน้ำที่เนี่ยก็คือได้ feel แบบว่าเหมือนมา holiday ไปค่ะ ลงไปข้างล่างกัน มาพามาดูเป็นห้อง exercise ซึ่งอยู่ที่นี่มา 4 ปีกว่ารู้ป่ะใช้ไปประมาณกี่ครั้งใช้ไปแบบ10 กว่าครั้งอะ4 ปีถือว่าน้อยนะทุกคนปีนึง3 ครั้ง 4 ครั้งอะแบบน้อย มันก็จะมีบางช่วงที่ฉันอะปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่าแบบ จะออกกำลังกายนะ แบบอยากเป็นสาย healthy แต่สุดท้ายคือออกได้ 3-4 วันติดก็คือไม่เอาละ หมดแรงบันดาลใจในการออกกำลังกาย ห้องแบบออกกำลังกายถือว่าดีนะ คือแบบจัดเต็มมาก ซึ่งบางที่เขาก็จะมีแบบของกุ๊กกิ๊บนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่นี่ก็คือ ที่ออกกำลังกายดีทุกคนแล้วก็เนี่ย มีแบบสายยก weight แล้วก็โยคะอะไรอย่างเงี้ย มุมที่ดิฉันมาแต่งตัวมาจัดเต็มแล้วฉันก็จะมาถ่ายรูปคือมุมนี้ ถ่ายรูปเสร็จออกแบบ10 นาทีอ่ะคุณกิวกินแล้วฉันก็ขึ้นห้องและจ้ะจบการรีวิว ไม่รู้เป็นมีใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเน้นแบบถ่ายรูปว่าออกกำลังกายแล้วแต่จริงๆก็คือ10 นาทีแล้วก็ขึ้นห้องละ ไปดูสระว่ายน้ำกันดีกว่ามาจ้ะเป็นห้องนะคะที่ไว้สำหรับรับแขกเนาะเวลาที่แบบใครมาหาแอมที่คอนโดอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้อยากให้ขึ้นห้องแบบนั่งคุยงานอะไรเงี้ยก็จะให้มาเจอกันที่ห้องนี้แล้วก็เปิดไฟอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูคือได้ feel เหมือนมารีสอร์ททุกคน เนี่ยมีที่นั่งอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็เปิดแอร์ได้ด้วยนะ แล้วก็นี่จ้ะ คือจะเป็นสระว่ายน้ำร่มรื่นตอนเย็นก็จะมีแบบว่า คนมาว่ายน้ำกันแล้วก็จะมีเด็กๆนะคะ คอนโดเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ที่อยู่กันอะจะเป็นฝรั่งกับญี่ปุ่น เยอะมากเลยอะเป็นคอนโดที่แบบเตี้ยทุกคนคือแอมมาไปดูคอนโดแบบสูงมาแต่แอมรู้สึกว่าพออยู่คอนโดแบบเตี้ยๆมันแบบ relax ดีแล้วมันก็คนไม่พลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ยไม่วุ่นวายเราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบมาก ตอนเช้าๆตอนที่ช่วงคลอดลูกใหม่ๆใช่ไหมคะแอมก็ยังอยู่ที่นี่อยู่เนาะก็จะเอาลูกอะค่ะ ตอนเช้ามานั่งที่นี่แล้วก็แบบมาดูวิวน้ำแล้วก็รับอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยก็ชอบมากเลยที่นี่โอเคทุกคนตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็นี่จ้า ก็จะเป็นคลิปนะคะที่ถ่ายกับคอนโดเนี้ยเป็นครั้งสุดท้ายนะทุกคน ตอนถิงถิงเกิดเนี่ยถิงถิงก็คือยังอยู่คอนโดนี้อยู่นะคะ แต่ตอนนี้ลูกน้อยก็คือย้ายเข้าไปอยู่บ้านเรียบร้อยแล้วใครที่อยากดูคลิปนะคะ เป็นคลิปแบบเปิดบ้านตอนอยู่จริงๆ เม้นกันมานะจ๊ะ สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณแม่และคุณลูกจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะก็ บ๊ายบาย มาถ่ายถิงๆหน่อยจีมาดูเด็กกินมือหน่อยจีว้าว อร่อย <laughs>